ไปดูนี่
โอ้ยไม่พุ่งสายตา
ขอโทษ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ยูเนี่ยนมอลล์
ปกติแล้วยูเนี่ยนมอลล์เนี่ยเขาต้องมาช้อปปิ้งใช่ป่ะแต่เราจะมากินมาตามรอยบล็อกเก่อร์ที่เขาบอกว่ามีสวรรค์ของคนรักมาม่าว่ามันเป็นสวรรค์จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ ใช เริ่มหนึ่งมาถึงปุ๊บเราเลือกบะหมี่ก่อน แล้วก็ไปเลือกท็อปปิ้ง แล้วก็จ่ายเงิน แล้วก็จะใส่น้ำร้อนเลย หรือว่าจะซื้อถ้วยต้ม หรือว่าจะปรุงเพิ่มตามใจ แค่ต้มมาม่าจะไปยากอะไร
กลิ่นหายนะมาแล้วค่ะทุกคน
<laughs>
มาสองคนก็เหมือนมาเดทกันได้เลยเพราะว่ามันเข้าคู่พอดีมาคนเดียวก็เหงาแต่ก็มาได้
แต่ว่าอธิบายอยู่ว่าเซตเนี้ยในถุงมันก็ดีนะแบบ มีทั้งช้อนมีทั้งตะเกียบแล้วก็มีทั้งทิชชู่ด้วย
ไปดูนี่
โอ้ยไม่พุ่งสายตา
โดน โอ้ยไม่คุ้มสายตา ขอโทษ อร่อยอร่อยลองชิมดิ
แห้ว รสชาติแห้วอร่อยอร่อยอร่อย
ตาเลยมอง
อ๋อ <laughs> นี่มันก็กระเด็นมันกระเด็นใส่
ป้อนอาหารฮิปโป โอ้โหคืนตะเกียบด้วย
ที่นี่เป็นสวรรค์ของคนรักมาม่าจริงๆค่ะแพล confirm
เย้ ไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะจ๊ะ
มาปะ อร่อย
ไม่ได้เฟกนะ
อร่อยจริง
อร่อยจริง กินจนอ้วนอ่ะ
<laughs> เหนื่อยนะ
ทำรายการนี้อ้วนเลยอ่ะอ้วนตามแพรไปเลย
ที่นี่เป็นสวรรค์ของคนรักมาม่าจริงๆค่ะแพล confirm
เอ้า ยกนิ้วเหรอ
อ้าวก็อะไรอร่อยแพลก็ว่าอร่อยไง
โอเคโอเคมาใหม่
ก็อะไรอร่อยแพลก็ว่าอร่อยไงแล้วก็เยี่ยมอย่างนี้ไง
เอาใหม่อีกรอบ ใหม่รอบนึงพลิกซีนนั่นเนี่ย